Ford Ranger นะครับเข้ามาทำการแก้กลิ่นเหม็นอับชื้นนะครับที่ร้านคอนโซลก็ยกออกไปแล้วนะครับและนี่นะครับคือแผ่นโฟมนะครับที่หลุดร่วงหลุดลุ่ยอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะหุ้มให้ใหม่นะครับซิงค์นะครับเพื่อที่ไม่ให้หนูเข้ามานะครับนี่นะ
และนี่นะครับตู้ที่เรารื้อออกมานะครับ เราจะหุ้มโฟมผ่าล้างที่ฝุ่นแบบนี้ออกให้หมดนะครับ นี่นะครับทำการแดมลงมาถึงที่พักเท้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแล้วก็มาขึ้นตู้แบบนี้นะครับ นี่นะฮะโฟมที่เราหุ้มให้ใหม่เข้ารูปสวยงามนะครับ ไม่มีย้วยอีกต่อไปแล้วนะครับ นี่นะฮะหลังจากเสร็จนะครับ เรามาดูกันนะครับ ไม่มีไฟโชว์นะครับ ทุกอย่างเข้ารูปได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปอบโอโซนกันนะครับ
โอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้นะครับนี่นะครับเราจะอบโอโซนฆ่าเชื้อโควิดฆ่าเชื้อแบคทีเรียแบบนี้ให้ลูกค้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะฮะคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีรถ Ford Ranger Ford Everest Ford อ่า Fiesta นะครับหรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับก็ที่มีกลิ่นเหม็นอับชื้นก็สามารถทักทายเข้าไปได้นะครับที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ